นะครับ เพื่อนสายเปตองให้ชมเปตอง คู่ทั่วไปรอบที่สองแล้วนะครับ เนี่ย โอ้ยมาประเดิมเชตีผิดเลยครับ1 ใน 100ในชื่อนะครับ ตอนนี้ บึ้มเต็มเม็ดแล้วมันยังจะเอาหน้าแข้งผมมาเนี่ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ นี่ดูนะอันนี้หัวแรก น้องพลอย เจอกับชูวังใหญ่ เดี๋ยวผมจะให้ดูเชกำแพงเล่นนะ1 ใน 100ชื่อ อันนี้ก็ ดูพี่หมาเนี่ยอันนี้ไม่เสียชื่อ เข้าไปตองดี สมชายหวดแล้วครับบึ้ม ดูนะครับ เดี๋ยวนะครับ โอ้โห เอามาเปลี่ยนแบบแสบๆนะ สมชายต้องเข้านะตีกลัวช็อตตัวเอง ใครได้เนาะ ไม่รู้ใครได้ครับดูนักกีฬาชี้อยู่ สองเลยครับตอนนี้ บ๊อบ ก็ยังเบี้ยวอยู่ บึ้มได้ลูกจอดชดเชย ดูต่อ บึ้ม ยิงตีพลาด โอ้ตรงนี้เข้าเปลี่ยน ดูเจกำแพงจะตีครับลูกนี้ เกำแพงฟาดนะบึ้ม ดูเคจะตีลูกนี้ บึ้มโอ้ยเต็มเม็ดเลย ไม่แบบไม่ตกพื้นเลย สมชายฟาดมาเหมือนกันนะ จะเข้าแต้ม2ครับ โอ้แต้มเดียว มาดูต่อครับ มาดูต่อครับตอนนี้ พี่นุกพลอยขึ้นมา เข้ามา ชุบหลุดนิดนึง เคได้ตีครับลุง บึ้มเอ้ามาชิงลูกตัวเองออกด้วย <laughs>
ตีได้ปะ ได้ เฮ้ย
เข้าลูกนี้ครับ เบิร์ดเปลี่ยน
ได้
โอ้โห
เอาเนี่ยไม่โดนเลย
จะเอาแจ่น
เอาเป้าขึ้นก่อน
สมชายตีเอียงครับลุงต้องโดนนะ
เอาเป้า เป้าออก
บึ้ม เอ้าไม่ออกใครได้เนาะ
ตีดิ โอ้โหชีวิต
เคตี
ละตียังไงของมันวะ นี่เล่นของแก
<laughs> ดูเจกำแพงตีนะครับลุงนี้
เบาๆเบาๆ เบาๆ
หน่อยนี้บึ้มโอ้จอดด้วยเหมือนได้สองขาเลยนะ
ตีเลยช่างมันไม่ต้องไปคิดเยอะอย่าไปสนใจมัน
อ๋อมันมีสองลูก สนใจได้สองลูกอยู่ โอ้โห
เข้ามันก็ไม่เปลี่ยนอยู่แล้วไงให้มันตีโอ้ยให้มันตียังไงก็ดีอะเข้า ลูกตีมัน80ลูกเข้ามัน60เข้ามามันก็ไม่เปลี่ยนแล้วลูก
พวกมินประมาทนะคนเยอะกว่านี้มาดูถูกนะคนเยอะกว่านี้
เปลี่ยนแค่ เนี่ย เดี๋ยวจะมีคึกคักคึกคักได้เนี่ย ไม่ออก
โอ้น้องเขาเข้าดี
แรงผู้หญิงมันจะแรงยังไงมันก็ไม่แรง แต้มเดียว ขออีกแล้ว
ลูกในเข้า
อันนี้เลยตีแม่นไม่ต้อง
ก็ ถือว่าดีครับ
รักจังเลยเป้าคุณ
บล็อกโอ้ยตีจอดเลยลูกนี้ จะเข้าเปลี่ยนไหมจอดดีขนาดนั้น โอ้แจงได้เงียบเปลี่ยน
โอ้ยลูกใครวะ
อ๋อเก็บลูก
ไม่ยิงลูกผิด อยากได้อะพี่
ลงแก่นบิน <laughs> ดูต่อครับ นี่เข้าสู่เกมกำแพงตีก่อน เตรียมลอยบึ้ม บึ้ม ถึงเหล็กพอดีไปขาดลูกจอด สมใจได้ไล่ครับ ลูกไข่แจนบินอีกแล้ว น้องพลอยจะเข้าไป ผิดต้องตี เข้า อันนี้แค่ โบ ตีตามได้ด้วยเดียวแล้วนะครับให้อย่าเปลี่ยน ซัดแบว เอา มานี่เหรอมานี่ก็มานี่เด้ สวย เออ โดนแก่นด้วย
โทษพี่
ลองเข้ามา โอ้ยไม่เดินครับลูกนี้ไม่เดิน ลงมาอีกแวบ โอ้ยลูกนี้ออกครับ ชัยจะตีตัดแต้มหรือจะเข้าตีตัดแต้มครับแบบนี้ วิ่งเร็วจังเลยบึ้ม โอ้ยจัก
แกน้ำหนักเลยลูกพี่ได้หมดแล้ว น้ำหนักเลยลูกนี้ได้หมดเลยน้ำหนักเลยลูกพี่เอาไว้เลย
โอ้เอาได้ที่หนึ่งได้ที่หนึ่งอยู่
ได้หนึ่งแล้วได้หนึ่ง เดี๋ยวไปชนลูกนู้น ไม่ชนก็เลย
เอ้า จูงมาเอาสอง ตีเอาสามมางั้นครับ อยากจะให้ดูลูกตี บึ้ม ได้สองแต้ม ชายตีลูกนี้ บึ้มเอียงเหมือนกัน บึ๊บ โอเค ชอบ เปลี่ยนครับลุง มาต้องเข้าใหม่แล้ว เปลี่ยนเหมือนกัน นี่ก็เปลี่ยน เจมแพงตีน บ้อง นี่น้องก็จะเข้าเปลี่ยนอีกไหม
ขึ้นใหม่ไหมน้องพลอย
นี่ก็ให้ตีละ อุ้ยตรงเมลเลยตรงแบบแน่นๆเลยลูกนี้ ใจตีไม่เข้านะดูทาง อย่างนี้ตีเหมือนกันครับ
ครับขออภัยนักกีฬานะครับ ทีมผสมนะครับทีมผสมมีอีกไหมครับที่จะ return นะครับ
โอ้โหลูกนี้เข้า
น่าจะตกไป สองทีมนะครับมีไหมครับไม่มีนะสองทีมที่
นี่
จับฉลากนะครับ
ตีเพื่อตัดแต้ม นี่ดูลูกเข้าครับ โอ้ยเกือบ
แล้ว จากแค่นี้พอ
ตอนนี้เหลือลูกอยู่ในมือลูกหนึ่งนะครับจะเข้าเอาสอง เข้าได้ไหมโอ้โหตกอยู่โน่น ไล่ขึ้นมา5-9ตรงนี้ ต้นเกมปล่อยไหล สมชายตีก่อนครับ เต็มเม็ดเลย เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยสมชายตี ดูขึ้นมาเข้ามาอีกลูกนึง ไม่ตีแล้วมั้งครับอย่างนี้
ไม่ต้องมาหรอกไม้เกะกะสนาม
อีกชั่วโมงคงได้ล่ม
ไม้เกะกะสนาม
มาแล้ว โดยเชจะตีครับ เดี๋ยวฟาดนะ ซัดบ้องตรงแนว น้องก็จะ มาใหม่อีกลูกครับ ลูด อีกลูกครับ เอาลูกนี้ก็ลูด ชายมา ชายเหลือหนึ่งลูกครับ พอดีกับมือเชพอดีเลย บึ้ม เต็มเม็ดเลย ชายเหลืออีกลูกนึง โดยเชตีถูกลูกนี้ก็ ลอยๆยัง บึ้มโอ้ยตีจอดซ้ำ2 แต้มเลยครับลูกนี้ตีจอดสวยนี่ครับเปตอง เข้าเจ็บแต้มครับตอนนี้จะได้3 แต้มไหม ได้3 แต้มเอาคะแนนไล่เบียดกันแล้วครับตอนนี้ โอ้ไม่ได้ครับแพ้ล่าง ตีข้ามหัวนะลอยอุ้ยลอยงามจังเลย ต้องตรงนี้เจมครับก็ตีเจมครับเมื่อกี้ เห็นว่าทีมชูวังใหญ่ชนะน้องพลอยไปก่อนครับ